ผมรังสรรค์ ธรรมณีวงศ์วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องการฝ่าวิกฤตโควิด วิกฤตโควิดเนี่ยมันเริ่มต้นจากภาษาอังกฤษเขาเรียกว่ามันเป็น health crisis คือมันเป็นวิกฤตทางด้านสุขภาพ แล้ววิกฤตหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องอื่นๆ มุมอื่นๆของเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็สังคมเราก็เกิดปัญหาเรื่อง social distancing ก็คือห้าม shake hand ห้ามกอดกัน ห้ามเจอกัน ห้ามสังสรรค์กัน แล้วมันก็ไปส่งผลกระทบยอดขายที่ห้างร้านต้องปิด เพราะว่ากลัวการติดต่อจากวิกฤตนี้หลายคนก็เกิดผลกระทบเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ผมว่าถ้าเราบริหารให้ดี มันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นหลังจากวิกฤตโควิดผ่านไป มีรุ่นน้องบริษัทเล็กๆหลายคนก็มาปรึกษาผมบอกว่ายิ่งคุณบริษัทเล็กอ่ะคุณยิ่งปรับตัวได้ง่าย มันก็เป็นโอกาสที่คุณจะพิสูจน์ตัวเอง ผมมีห้าข้อคิด ในการฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันครับ ข้อคิดข้อที่หนึ่ง เราต้องสำรวจสภาพแวดล้อม นะแล้วก็สำรวจตัวเราเองก่อนว่าเรามีความพร้อมขนาดไหน เราต้องรู้ตัวเราเอง ต้องรู้ what is happening คือกำลังเกิดอะไรขึ้น รู้เขาก็คือสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป มันสร้างปัญหาอะไรให้กับเรา แล้วก็จุดแข็งเราคืออะไร แล้วเราจะเอาจุดแข็งนั้นไปเซิร์ฟสภาพแวดล้อมหรือธุรกิจหรือตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร อย่างเช่นคุณทำร้านอาหารไม่มีคนกินเนี่ย คุณสามารถส่งเป็นปิ่นโตเข้าไปที่โรงพยาบาลได้ไหม เพราะว่าแพทย์ก็อาจจะยุ่งจนไม่มีเวลามาทาน ทำอาหารอร่อยของคุณส่งแพทย์อาจจะขายถูกหน่อยนะครับ อันนี้ก็สิ่งที่คุณทำได้ ส่วนที่สอง พอคุณรู้เขารู้เรารู้จุดแข็งคุณแล้ว ส่วนต่อไปก็คือให้คุณสำรวจภายในตัวของคุณเองว่าคุณมีพร้อมความพร้อมที่จะฝ่าวิกฤตนี้อย่างไร ในแง่คณะผู้บริหารของคุณ จุดอ่อนจุดแข็งของตัวคุณเอง บางทีคุณอาจจะเป็นคนคิดเร็วคิดเก่ง แต่บางครั้งความคิดของคุณ นะครับ อาจจะไม่ครบถ้วน เพราะคุณอาจจะไม่ทราบข้อมูลบางอย่างจากระดับล่างหรือระดับกลาง เอาความคิดของคุณตั้งไว้ก่อน แล้วฟังคนอื่น คุณอาจจะได้ข้อคิดที่ดีที่ที่สุดในการฝ่าวิกฤตนี้ไปนะครับ การรู้เขารู้เราเนี่ยมันก็เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองที่ผมจะพูดในคลิปต่อไปก็คือเมื่อรู้เขารู้เราแล้วเนี่ย step ต่อไปคืออะไร step ต่อไปก็คือการตั้งเป้าไว้ไปให้ถึง และไอ้ตั้งเป้าไว้ไปให้ถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปที่สองครับ